สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดจันทบุรีนะคะ ร่วมกับธนาคารเลือดโรงพยาบาลพระปกเกล้าจัดโครงการคุมประพฤติร่วมใจบริจาคโลหิตคืนคนดีสู่สังคม สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับธนาคารเลือดโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี และอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมจังหวัดจันทบุรี จัดโครงการคุมประพฤติร่วมใจบริจาคโลหิตคืนคนดีสู่สังคมครั้งที่ 2 เนื่องในโอกาสวันสถาปนากรมคุมประพฤติครบรอบ 31 ปี ประจำปี 2566 ภายใต้แนวคิดก้าวสู่ศตวรรษที่ 4 คุ้มครองให้ความปลอดภัยแก่ประชาชน อำนวยความยุติธรรม สร้างสรรค์ความสุข ป้องกันและปรับคุณภาพชีวิตแก่ผู้ก้าวพลาด ให้โอกาสร่วมในสังคมด้วยความเชื่อมั่น โดยหลักกฎหมายและนวัตกรรม โดยกิจกรรมรับบริจาคโลหิตนะคะจัดขึ้นที่อาคารบูรณาการกระทรวงยุติธรรมจังหวัดจันทบุรี มีผู้ถูกคุมประพฤติ อาสาสมัครคุมประพฤติ ภาคีเครือข่าย และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดจันทบุรี ร่วมบริจาคโลหิต และแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตา ซึ่งเป็นการเสียสละเพื่อสังคมส่วนรวม ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการรับโลหิตในการรักษา และเพื่อต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ ให้สามารถดำรงชีวิตต่อไป การรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้นะคะ จะช่วยให้มีโลหิตเติมเต็มในคลัง เติมความพร้อมสำหรับรองรับเคสผู้ป่วยผู้บาดเจ็บเร่งด่วนที่มีความจำเป็นในการใช้เลือดต่อไป